สวัสดีค่ะ ชื่อลีน่าค่ะ เป็นเจ้าของร้าน En Cafe ค่ะ ตอนแรกที่ได้ร้านนี้มาคือแม่จะเอาเป็นห้องเก็บของ แต่ว่าพอเข้ามาแล้วแบบชอบ space ชอบความรู้สึกเข้ามาแล้วแบบมันเหมาะกับการที่แบบเป็นคาเฟ่อะไรอย่างงี้บวกกับแบบว่าเราชอบ culture ญี่ปุ่นเราอะไรที่มันเล็กๆทำให้แบบเป็นพื้นที่ที่รู้สึกอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าสร้างคาเฟ่นี้ขึ้นมา คอนเซ็ปต์ที่ร้านก็ได้จากความตอนที่ปรับไปญี่ปุ่นเราอินกับความเป็นญี่ปุ่นแล้วก็ culture แล้วก็เรื่อง detail อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบร้านคาเฟ่เก่าญี่ปุ่นที่เขาจะเป็นชื่อว่าคิสเตนอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นแบบคนยุคเก่า feel เจ็ดสิบ แปดสิบแล้วเราก็แบบหยิบเมนูหลักของเขามาซึ่งเป็นเมลอนโซดากับตัวพุดดิ้งอะค่ะใช่แล้วเราก็เอามาประยุกต์ที่ร้านเราให้มีความเป็นคิสเตนอยู่แล้วให้มันเป็นแบบว่าความ modern ของคนยุคใหม่อะค่ะใช่ ด้วยความที่แบบว่าเราไปญี่ปุ่นเราก็แบบมีเพื่อนมีแฟนอยู่ที่นู่นเราก็ได้แบบว่าแลกเปลี่ยนว่าแบบว่าเออต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เรารู้ถึงแบบ culture ที่แบบลึกขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มาปรับให้มีความเป็นไทยมากขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้มันยังรู้สึกว่าแบบสบายสบายอยู่แต่ว่าเวลามีลูกค้าญี่ปุ่นเข้ามาอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเอออยากเจอเจ้าของเจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอ๋อไม่ได้เป็นแล้วเขาก็คอยถามตลอดไม่ชอบเขาแบบขอบคุณมากที่ทำให้แบบมีที่นี่ขึ้นมาให้เขานึกถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนของทางร้านตอนนี้ก็จะมีสองชั้นแล้วก็บวกอีกหนึ่งห้องที่อยู่ห้องข้างๆก็เราจะมีโซนหน้าบาร์แล้วก็ตรงหน้าเคาน์เตอร์ตรงนู้นนั่งได้อีกประมาณสี่ท่านข้างล่างหน้าเคาน์เตอร์ก็อีกประมาณห้าท่านอย่างเงี้ยค่ะส่วนข้างบนก็จะเป็นโซนโซฟานั่งได้ประมาณแบบเต็มที่ข้างบนอัดได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนค่ะแล้วก็มีหน้าระเบียงสำหรับลูกค้าอยากนั่งแบบว่า outdoor อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเมนูที่แบบมาร้านเราต้องทานก็จะเป็นตัวเมลอนโซดากับตัวพุดดิ้งค่ะก็จะมีพุดดิ้งสองแบบพุดดิ้งธรรมดากับพุดดิ้งผลไม้ ส่วนตัวไอติมเรามีไอติมรสชาติเดียวเป็นรสชาตินมค่ะแล้วก็เป็นทางร้านที่สร้างรสชาตินี้ขึ้นมาจริงๆที่ทำเบสนมเพราะว่าอยากให้มันนึกถึงตอนวัยเด็กอะค่ะเป็นนมที่ทานแล้วแบบนึกถึงนมโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทีนี้ก็เอามาปรับเป็นตัว N Signature Kawaii Tower ก็จะเป็นรวมของขนมญี่ปุ่นแบบว่าตัวดังโงะตัวยูสุโมจิแล้วก็ตัววาราบิ แล้วก็คุโรมิสึซอสซากุระโมจิอย่างเงี้ยค่ะพอมันรวมคู่กันแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าขนมหวานโบราณของคนญี่ปุ่นที่เขาชอบทานนะคะตัวเซตชาจะมีชาสองแบบจะเป็นชาสองใบชาก็คือตัวอิโตเอ็นของอุจิมัชชะค่ะตัวนี้จะเป็นกลิ่นแบบว่า roasted rice ก็จะเป็นหอมแบบหอมข้าวอย่างเงี้ยค่ะส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นฮาราดะชิซูโอกะจะเป็นตัวเซนชะ green tea ค่ะใช่แล้วก็จะมาเสิร์ฟคู่กันกับพวกโมจิเล็กๆน้อยๆที่ลูกค้าสามารถเลือกเองได้หรือว่าจะให้ทางร้านเลือกให้เป็นตัวสามแบบนี้ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญลูกค้าถ้าแวะผ่านมาแถวข้าวสารเนี้ยค่ะ แล้วก็แบบว่าอยากได้คาเฟ่ที่แบบเงียบๆให้รู้สึกแบบเหมือนอยู่บ้านสไตล์ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าอยากให้ลองแวะกินไอติมกินคาราเมลพุดดิ้งหรือว่าเมลอนโซดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ข้าวสารตรงซอยตอกมะยมอะค่ะ